การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ต้องตอบว่าข้อเด่นๆข้อดีๆนะครับของเดือนนี้ก็คือการที่ตัวเรานั้นนะครับลุยงานนะ ลุยงานจะทำอะไรมันความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้าเลยและไม่ใช่ความสำเร็จเล็กๆด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จใหญ่ๆนะที่มันจะเกิดขึ้นแต่ความสำเร็จใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้นจากเนื้องานจากการงานเนี่ยนะครับมันเป็นในลักษณะของ เป็นสองอย่างเลยไงก็คือว่าทั้งงานเก่านะเอาความงานเก่าๆที่มันเคยทำจบไปแล้วเนี่ยนะครับ เอากลับมาลุยใหม่งานที่มันมีปัญหานะงานเก่าๆที่เคยมีปัญหาเอากลับมาลื้อทำใหม่เอากลับมาลุยทำใหม่ แล้วค่อยๆทำไปนะครับมันจะมีหลายๆอย่างนิดนึงนะที่ตัวเองจะต้องเข้าไปลุยนะเขาเรียกว่า ใช้กำลังเกือบสุดตัวเลยนะเดือนนี้นะครับแต่รับรองได้ว่า สิ่งที่ เราทำนั้นนะสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นั้นนะครับ สมหวังนะมีความสำเร็จดีๆนะครับรอยืนอยู่ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นเดือนของการงานนะเป็นเดือนของการงาน ที่มาดูอีกนะครับพอเราทำงานไปเนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็เริ่มคิดละนะว่า จะทำอย่างไรดีให้เราโตขึ้นจะทำอย่างไรดีให้เราขยายใหญ่ขึ้นนะมันจะมีทั้งงานที่มันทำเมื่อกี้ที่อย่างที่กล่าวไปแล้วก็งานที่จะต้องมาวางแผนนะเขาเรียกว่าแยกสมองมาวางแผนเลย ก็เลยเป็นจุดนะครับที่แสดงได้ว่านะลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความเจริญนะครับทั้งเรื่องของการวางแผนไอเดียการกระทำงานในความคิดต่างๆรวมถึงลงมือทำ อันนี้เป็นข้อดีนะครับพอมันทำไปเรื่อยๆมันเริ่มเหนื่อยล้ามันจะมีอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะอารมณ์เขาเรียกว่า อารมณ์แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่ที่ทำงานอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าแล้วทำอย่างไรดีล่ะถ้ามีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะบางคนอยากจะออก ก็ต้องบอกไว้นิดนึง ก็อยากจะพักแล้วอะไรเงี้ยนะก็ต้องบอกว่าลุยไปก่อนนะเดือนนี้ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยๆในเนื้องานอะไรต่างๆอยู่ก็ลุยไปก่อนรวมถึงว่ามันจะมีข้อดีของการแปลไงว่า เราสามารถแปลไปอีกรูปแบบหนึ่งได้ว่าเราไป หย่อนใบสมัครงานเอาไว้นะครับไปคุยก็ได้ไปสัมภาษณ์ก็ได้นะไปคุยงานไปสัมภาษณ์งานอารมณ์แบบนี้เนี่ยนะครับถามว่าแล้วทางด้านพอเราไปคุยงานไปสัมภาษณ์งานแล้วดีไหมล่ะ ก็ต้องตอบว่าในเมื่อตัวดวงดาวเราเด่นด้วยตัวเนื้องานเราเด่นด้วยนะครับดาวเจราจาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราไปคุย แล้วเขารู้สึกว่าเรามีประโยชน์กับซึ่งกันและกันมันจะเป็นในลักษณะของประโยชน์ซึ่งกันและกันอย่างเช่นเราสมัครงานใหม่เรามีประโยชน์กับแผนกนั้นจริงๆเนี่ย เดือนนี้นะครับโอกาสทองก็ยังถือว่ามีเข้ามาให้เห็นอยู่นะแต่ว่าจะไปออกในช่วงปลายเดือนนะเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเนี่ยเราอาจจะเริ่มลุยเริ่มสัมภาษณ์เริ่มอะไรต่างๆนานาไปนะครับแต่ถ้าได้ไปสัมภาษณ์ปลายเดือนนะ ก็ถือว่ามีข้อดีนะจะมีข่าวดีนั้นกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะบางทีสัมภาษณ์หลายรอบหน่อย ก็จะมีข้อดีเข้ามาอยู่ดีแหละนะครับให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภก็อย่าเพิ่งถอดใจไปหรือว่าท้อใจไปนะครับถ้าเป็นกลุ่มการค้าการทำงานทางธุรกิจอะไรอย่างนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเดือนของการเจรจานะครับติดต่อค้าขายแดนไกลทางไกลต้องเดินไปพบปะลูกค้าที่ไกลๆ ก็ถือว่า เป็นข้อดีไงบางคนคิดว่าฉันขับรถไปหาลูกค้าเหนื่อยๆไกลๆเนี่ย มันเหนื่อยคุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่านะครับเดือนนี้ถือว่าคุ้มค่าน้ำมันนะจะมีรายรับเข้ามาในเรื่องของเนื้องานนะไปคุยแล้วจะได้ลูกค้าดีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของกลุ่มเซลล์นะครับของกลุ่มฟรีแลนซ์ต่างๆเกิดที่มันจะเกิดขึ้นนะเพราะเดือนนี้เนี่ยถามว่าตัวชาวลัคนาราศีพฤษภอ่ะหัวสมองคิดไม่ได้หยุดอ่ะนะพฤษภคิดไม่ได้หยุดเดี๋ยวคิดเรื่อง ทั้งคนในครอบครัวนะคิดทั้งเรื่องอยากจะไปต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะบางบุคคลนะอยากจะไปต่างประเทศจะไปเมื่อไหร่ดีจะใช้ชีวิตยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มมีการอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะให้มันดีขึ้นให้มันเจริญขึ้นนั่นเอง บริวารล่ะนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเดือนนี้ถือว่าเข้ามาช่วยเหลือนะครับทั้ง มีไอเดียดีๆนะ บางทีเอางานให้ลูกน้องไป ลูกน้องเอางานกลับมานำเสนออย่างเงี้ยนะครับมีไอเดียดีๆเข้ามาให้ได้ผลงานนะให้ได้ไม่ใช่แค่คิดนะเป็นลักษณะที่เขาเอาข้อมูลดีๆมาคิดแล้วลงมือทำร่วมกันนะก็ถือว่าดีไงนะแล้วลูกน้องเนี่ยก็ถือว่ามาช่วยงานนะครับหลายๆอย่างมา ช่วยงานหลายๆอย่างให้เราเนี่ยนะครับ หายเหนื่อยผ่อนคลายไปได้ในหลายๆภาคส่วนเลยนะครับแต่ก็ยังจะต้องมีเขาเรียกว่า อารมณ์นะครับของงานอารมณ์ของงานของลูกน้องที่เราจะต้องเอามาร่วมทำด้วยเอามาทำด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบคนอยู่บ้านอ่ะ คนอยู่บ้านก็จะเป็นเรื่องของลูกๆอ่ะมีภาระลูกๆนิดนึงนะลูกๆหลานๆอย่างเงี้ยนะครับ ว่าบางทีพาเขาไปหาหมออะไรเงี้ยนะครับไปพบแพทย์เงี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเข้ามานะก็ถือว่าจะมีในเรื่องของ ความเหนื่อยนะอีกตัวหนึ่งเข้ามาแต่มันเป็นเหนื่อยแล้วมันสุขใจอ่ะมันไม่ใช่เหนื่อยแล้วมันทุกข์ใจนะเพราะฉะนั้นทำงานร่วมกับลูกน้องถือว่าดีนะเดือนนี้นะครับ ระหว่างพฤษภกับทาง หัวหน้างานนะก็ต้องตอบว่าถ้ามันเคยมีประเด็นกันอะนะเดือนนี้นะประเด็นหาย ประเด็นต่างๆความทุกข์ต่างๆถูกเคลียร์ออกไปได้นะครับต่างฝ่ายต่างมาร่วมมือกันเพราะมันเป็นประเด็นส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นในเรื่องงานไงนะจะทำยังไงให้องค์กรเจริญดีจะทำไงให้องค์กรมันดีขึ้นทีมดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่ามาคุยกันมาประชุมกันมันได้ข้อตกลงแล้วเดินหน้าต่อต่างคนต่างลุยซึ่งกันและกันซึ่งทางด้านของ หัวหน้าเนี่ยนะก็ถือว่าไม่ใช่จะมาให้โทษให้ภัยอะไรนะในเดือนนี้นะถือว่า บางทีกดดันบ้างนะตามเนื้องานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไปกันได้ด้วยดีนั่นเอง มาดูในเรื่องของความเจ็บป่วยนะสุขภาพเคราะห์ต่างๆนานา พฤษภนี้นะครับ ถ้า เดินทางที่ไกล ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ บางทีถ้าเราเดินทางไปในที่แบบมันไม่โปร่งไม่โล่งนะมันอาจจะก่อเกิดปัญหาเภทภัยต่างๆให้กับดวงชะตาได้ไม่โปร่งไม่โล่งคือแบบไปในที่แออัดไปที่อะไรเงี้ยนะเป็นเรื่องปกติคนเยอะๆเนี่ยนะก็ต้องระวังติดเชื้อหน่อยนะครับหรือว่าเดินทางที่ไกลนะแต่ถ้าอยู่บ้านปกติเนี่ยนะครับก็ถือว่า แข็งแรงดีนะแข็งแรงดีนะครับก็ถือว่า มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเรื่องเงินเงินทองทองในเดือนนี้เนี่ย ถือว่า มันเป็นในลักษณะว่าเรา คิดในการหาช่องทางในการหาเงิน มากหน่อยนะครับแต่ไอ้เม็ดเงินเนี่ยนะที่มันจะมาให้สมกับรายได้รายรับอะไรของเราเนี่ย เดือนนี้อาจจะยังกลางๆอยู่นะเขาเรียกว่าไม่เสียไม่บวกไม่ลบนะมันจะเป็นในลักษณะเอาเงิน ไปลงทุนคิดลงทุนคิดหาประโยชน์เพิ่มเติมนะครับมันจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินไม่ได้ถือว่ามีผลกระทบในแง่ลบนะแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามีผลดีในแง่บวกที่มันจะโดดเด่นขึ้นมานะครับแต่ว่าช่องทางต่างๆเนี่ยการหารายได้ต่างๆเดี๋ยวมีไอเดียดีๆนะกลับเข้ามาลองไปหาข้อมูลนะจะทำยังไงช่องทางยังไงอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวถือว่ามีไอเดียดีๆที่สามารถมาเสริมรายได้เสริมทัพของทางด้านการเงินให้กับดวงชะตาของตัวเราได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ถือว่าไปปลายเดือนนะเราเห็นดาวพระศุกร์เนี่ยยืนในตำแหน่งเป็นมหาอุดในภพลาภะนะครับเพราะฉะนั้นพอดาวพระศุกร์ไปเป็นมหาอุดในภพลาภะลาภะคืออะไรนะโชคดีความสำเร็จความเจริญต่างๆไปปลายเดือน เดือนนี้ใครเติมบุญเติมกุศลดีนะครับอาจจะมีเกณฑ์มีโชคลาภใหญ่ๆนะกลับเข้ามามีความโชคดีในบางสิ่งบางอย่างนั้นกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้เป็นอย่างดีรวมถึงนะพอดาวเรามันเดินดีเนี่ยมันเริ่มเดินดีทั้งเดือนนะไม่ใช่ดีไปปลายเดือนอย่างเดียวมันเริ่มเดินดีทั้งเดือนแต่ปลายเดือนมันเป็นมหาอุดไงมันเด่นไง นะก็ถือว่าตัวนั้นดีไปนะครับรวมถึงเรื่องของความรักอะนะในเรื่องของความรักเนี่ยถือว่า เดือนนี้เนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์นะของการที่ พบเจอคนรักนะอย่างบางคนไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรต่างๆนานาไปเที่ยวเจอคนเข้ามานะ เกิดขึ้นนะครับแล้วสามารถแบบว่าเหมือนแบบคุยรู้เหมือนมันอารมณ์แบบรู้จักกันมานานคุยกันมานานนะเพราะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังตัวให้ดีๆด้วยนะเพราะเดือนนี้เป็นเดือนของเสน่ห์ของตัวเราบางทีมันดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามานะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเดือนนี้นะเป็นเดือนที่สามารถนะครับสามารถเหมือนใครอยากจะมีบุตรมีลูกอ่ะนะเป็นเดือน ทำได้นะทำได้แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีมีได้รับความเป็นมงคลต่างๆเข้ามาด้วยนะครับนั่นเอง ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายเกื้อหนุนให้กับทุกๆดวงชะตา มีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่งมีความโชคดีสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปี 2565 นี้ครับ